พออีดอกแล้วครับผม เปียกกับเปียกครับผม เขาปามลายมือยังเห็นอยู่ครับเห็ดกอครับผม ดอกงามเลยครับผม เอาเนี่ยไปเห็นนี่ครับดอกสวยเลยครับผม อีกสองครับติดกัน ครับผมฝนตกใส่ครับสีงามเลยโอ้ครับ ดอกงามครับผม ผูมาใหม่ครับผมครับผม ครับผมเปิดใบตองออก อือกอแดงแกงหวานครับผม เอามาช่วงบ่ายก็พอได้เก็บอยู่ครับผม มานี่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับผมที่เขามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม หลังจากห่างหายไปหลายมือครับบ่ได้ลงคลิปครับผม เนื่องจากเป็นไข้หวัดครับผม มื้อนี้ก็ก็เลยมาหาซอมเห็ดครับผม พิกัดกับป่าแถวบ้านแล้วครับผมป่าบ้านน้องเมฆครับผม มาช่วงบ่ายครับผมฝนก็ตกเนาะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับผมมาสิมีภารกิจบ่เนาะครับมีเห็ดยังออกเนาะครับ หลังจากไปเข้าป่ามาหลายมื้อครับผม ครับไปลุ้นกันครับผม ดอกแหล่แหงมันครับผม เห็ดกอครับผม ครับผมเข้ามาช่วงบ่ายกับฝนตกครับผม ฝนตกลงมาแล้วครับผม เอาคออีกดอกแล้วครับผม เป็นเห็ดกออีกที่เก่าครับ เป็นเห็ดลังเขียวครับดอกงามโอ้ยฝนก็ตกครับมาช่วงบ่ายครับ มาหอดปลาพอดีฝนตกครับผม ฮะจากเสียหน่อยได้หลายสมัยแล้วครับผมลุ้นไปชมกันคือเก่าแล้วครับผม พออีดอกแล้วครับผม เปียกกับเปียกครับผม เห็ดขอนขาวครับผม เห็นอยู่จุ่มหนึ่งครับผม ดอกงามเลย ไปพออีดอกแล้วครับผม ฝนกับตกไม่เลยครับแต่บอลแห้งไปไหนครับผม ผมโอ้โหมาใหม่ครับดอกงามครับ อ่ะพอครับเด็กเขาปามลายมือยังเห็นอยู่ครับเห็ดกอครับผม โอ้ดอกงามเลยครับผม โผล่มาใหม่ครับผม เห็นโผล่มาใหม่อีกสองดอกครับผม ดอกแรกครับ ดอกนี้ยางงามนะครับผม ขอบคุณครับผม ดอกน้อยนึงครับผม ตัดกันใหม่ครับผม โอ้ดอกนี้ยังงามเลยครับผม ครับ เจออีกสองดอกครับผม เปิดให้เบิ่งครับผม ดอกงามเลยครับผม อ่ะหลังจากเขามาหลายมือยังเห็นคือเก่าครับเห็ดกอครับผมยังออกคือเก่าครับผมนี่ครับดอกงาม เนี่ยไปเห็นนี่ครับดอกสวยเลยครับผม อีกสองครับติดกัน ครับผมฝนตกใส่ครับสีงามเลยโอ้ครับ ดอกงามครับผม ผูกมาใหม่ครับผม อืมสองดอกนี้สุดยอดเลยครับผม ครับผม ครับผมเดียวกันทัดกันมาอีกครับผมเห็นอีกสามครับผม คุณครับผมเปิดใบตองออก อืมก่อแดงแกงหวานครับผม เอามาช่วงบ่ายก็พอได้เก็บอยู่ครับผม มานี่ ยังเห็นเรื่อยๆอยู่ครับเห็ดกอ นี่ครับ ครับผมพออีกครับถัดกันมาคนละฝั่งครับยังห่มเก่าอยู่ครับผม ปูนมาใหม่ครับผมนี่โอ้ยดอกงามเลย ดอกนี้ เปื่อยเลยครับผม ดอกน้อยครับผม ถัดกันใหม่ดอกใหญ่ครับผม ดอกงามครับรุ่นนี้ ครับต่อหนาไปอีกครับผม เป็นตึงครับดอกงามเลยครับผมโอ้ย แปดกระสองครับผม ดอกงามเลยครับผม นี่ปวกครับเห็นดอกเดียวครับผม ออกมาเป็นมูครับผม ครับผมมาช่วงบ่ายกับบรรยากาศเงียบๆเนี่ยครับผม กึ่มฟ้ากึ่มฝนเนี่ยครับผมฝนก็ตกครับแต่บ่แห้งปานใดครับผม พออีกครับผม โกแดงครับผม ข้างในอีกดอกหน่อยครับผม อยู่ข้างในเป็นเห็ดผึ้งขาลายครับผม ดอกงามนะครับ อีกดอกครับ เป็นเห็ดหลังเขียวครับผมเพิ่งเห็นดอกนึงครับผม ครับ เป็นดอกบานครับผมเป็นเห็ดหลังแหล่อีกเก่าครับผม เสียงก็เปลี่ยนแน่ครับช่วงนี้ อีกดอกใหญ่เลยครับผม ขาขาวๆเลยครับผม ครับพออีกสองสามดอกครับผม เห็ดกอครับผม แปดสองครับตัว ดอกน้อยครับผม อยู่ใต้ใบตองครับผมนี่ ดอกงามครับ อุ้ยดอกงามเลยครับผม เอ้าดอกนี้เหลือครึ่งหนึ่งครับผม ครับเจออีกครับผมดอกสวยๆครับผม อุ้ยครับแต่ละดอก นี่ครับผม ครับเห็นหัวโผล่ขึ้นมาแล้วครับผม ดอกที่สวยอีกคือเก่าครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ได้ได้เวลากลับแล้วครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็เข้าป่ารอบายเนาะครับผม ก็เบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมานครับมื้อนี้ ว่าได้บ่เนาะครับผมเข้ามารอบายครับผมนี่ครับผม ได้เกือบครึ่งตาครับเป็นเห็ดกอครับผมเห็ดกอเห็ดผึ้งครับผม ก็ เห็ดกอก็ยังพอได้เก็บครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปอีกแล้วครับผม ถ้ามาคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้แน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผมเพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผมจากช่องเลาะอีสานครับผม นี่ก็เสียงเปลี่ยนแน่นอนครับผมเป็นหวัด ครับผมก็ไว้พบกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม